ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ Coolper Channel นะ วันนี้ก็จะมารีวิวเซต พงไพรนะครับ พงไพรแลธรรมดานะ บวกสิบ ลงเกรฟสี่นะครับ ว่าช่วงแบบ ช่วงนี้มันลงดันไหวหรือเปล่านะ เซตทำมาแบบลงดันไหวหรือเปล่าพงไพร โอเค status ไปดู status กันเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นบวกสิบหมดเลยนะบวกสิบอปกติ นี่เลย ผมบวกสิบอเจ็ดสิบ หน้าเจ็ดสองนะครับมือเจ็ดสิบเสื้อเจ็ดสิบกางเกงเจ็ดสิบแปด เท้าเจ็ดสิบ หลังเจ็ดสิบประดับเจ็ดสิบ แหวนเจ็ดสิบนะครับก็ยัดเหลือง ยัดเหลืองแปดเม็ดนะ แล้วก็ หลังก็เป็นขาวนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ส่วนแคสก็นี่ครับ แคสแคสก็ตึงนิดนึงนะ แคสตึงนิดนึงแล้วก็ผมก็ อร้อยห้าสิบผมหนึ่งปีนะครับแล้วก็เสื้อกางเกง ใส่สองชิ้นบวกอแอคแท็กห้าสิบเสื้ออร้อยหมดเลย อันนี้มือมืออปกติครับแล้วก็เท้าอร้อยห้าสิบ แล้วก็สามหลังฟอกแบบลั่นๆนะ skill E บวกเก้ากันเช่นเคยนะฮะ ส่วนสัตว์เลี้ยง ใช้เป็นไก่นะครับ เพราะว่าเอาเอาคีกับคีเมดอันนี้เขารีมาเรียบร้อยละ มี เอส พี มีคีคี damage ครบนะ ส่วนกวางยังไม่ได้ทำเพราะว่าทำไม่ทัน เอาออกไปก่อน ฉายาเหมือนเดิมครับฉายาฟันตาติกนะเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามันยิงเข้าประมาณเท่าไหร่นะ นี่ ออกมาก็เป็นเป็นเซตที่ดีนะครับเพื่อนๆ อุ้ย อุ้ยลืมลืมลืม เอาละงานซวยละ <laughs> ตัวมันเดินนะเมื่อกี้ เออ ยิงแบบตะแคงข้าง ยิงไปครับเพื่อน มันจะมีติดเบิ้ลด้วยนะเห็นป่ะ ตรงนี้ก็วิ่งไปก่อนครับ ที่จริงมันจะจบด่านแรกก็จบประมาณยี่สิบถึง อะไรนะยี่สิบ ยี่สิบวิถึงสามสิบวินะอันนี้เมื่อกี้ผมลืมสับจอนะครับ ตัวมันเดินผ่านเลยก็เลยแบบว่า พอตัวตัวไก่ไม่ตายปุ๊บก็ มันเล่นยากนะ มอนมันเดินตามตัวไก่ไม่ตายไง ตรงนี้ก็เดินมาตรงกลางเลยครับแล้วก็ยิงนะ วิ่งไปก่อนนะครับ อันนี้แล้วก็ยิงไปเลย อันนี้ติดเบิร์ดนะ เอ้ยกระตุกอะไรอ่ะ ยิงแบบตะแคงข้าง แล้วก็วิ่ง ยังไง ตาแรกก็ลงโชว์เป็นไง เวลาไปไกลแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตาสองอันอันนี้ตานี้ warm นั่นเพื่อน warm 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 ให้ดูว่า เออมาเล่นกันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ยิงทีละสามแสนประมาณสามแสนสองนะเพื่อน status ประมาณนี้ ต้อง ทำแบบทำ cast เยอะหน่อย พงไพรนะเซตพงไพร แต่ถ้าได้อร้อยนี่สวยเลยนะ พงไพรไม่รู้ในเซิร์ฟตอนนี้จะยังมีอยู่กี่อยู่กี่เซตนะ พงไพรแรอร้อย ส่วนด่านโจ๊กก็ง่ายๆครับ ถ้ายืนตรงกลางยืนซ้ายยืนขวาก็กดยิงได้เลยนะ ถ้ายืนมุมบน มุมบนซ้ายมุมบนขวาบนบนสุดใช่ป่ะ แล้วก็หันแบบลูก ตะแคงข้างนิดนึงแล้วก็ยิงนะ ถ้ายืนตรงกลางก็กด E ได้เลย ไม่ drop อะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวไปดูกันรอบต่อไปเพื่อนรอบแรกนี่ลงให้ดูเฉยๆเออว่าว่าถ้าพลาดมันเป็นอย่างนี้นะอะไร ว่าถ้าถ้าลงพลาดมันเป็นอย่างนี้นะเออ ลงแล้วก็สับจอได้นะ ต้องสับจอก่อนเดี๋ยวตัวเดินพลาดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มามาแล้วมาดูมาดูอีกรอบนะเพื่อนนี่ดูนะ เดี๋ยวนะปุ๊บก็ปั๊มยาไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็กด ยิงไปนะติดเบิร์นหรือเปล่า อืม มันไวกว่านี้ได้นะ <laughs> คนอื่นเขาลงไวกว่านี้นะแต่ผมลงประมาณนี้นะ <laughs> ก็จบช่วงเลนประมาณหนึ่งนาทีแหละครับประมาณนั้น อัดเร็วเร็วกว่านั้นที่ลงได้ก็ประมาณห้าสิบวิ ห้าสิบวิห้าสิบห้าวิประมาณนี้ ยิงไปหนึ่งที สองที สามที สี่ที แล้วก็วิ่ง แล้วก็หันมายิง หนึ่ง สอง ยิงไป ประมาณนี้นะเพื่อน พลาดบ่อยเกิน ถ้าถ้าไม่พลาดบ่อยก็เวลาดีอยู่นะ ตอนตอนไม่อัดคลิปนี่ลงเวลาโคตรดีนะพอตอนอัดคลิปปุ๊บแบบตื่นเต้นงี้ป่ะ คนอัดคลิปตื่นเต้นนะ ถ้าถามว่าราคาพงไพรตอนนี้เท่าไหร่นะเซ็ตเซ็ตนี้ผมได้มาประมาณ อืม ได้มาประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน บาทนะเซ็ตเนี้ย สองพัน แต่แต่แต่ตอนที่ได้มาปุ๊บมัน ลูกแก้วขาวหมดเลยนะเขาใส่ลูกแก้วขาวเก้าเม็ดนะถ้าเราเอามาใส่ปุ๊บมันก็คีจะไม่ร้อย ก็เลยเอาถอดมาแล้วก็เอาไปใส่ยัดลูกแก้วใหม่ ทำให้มันคีร้อยครับ ถ้าถ้าขายพวกแก้วขาวประมาณแปดเม็ดก็ตกตกแล้วเซ็ตก็ได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ ก็ตีไป สองพัน นั่นแหละครับ แบบโคนครบเลยนะ ถือว่าราคาดีนะเพื่อน แล้วก็มาทำแคสเอา แล้วก็มาทำแคสแบบ status แบบลั่นๆนะเออ เอาไปทำตามก็ได้นะเพื่อนแคสอาจจะไม่ใช่แบบว่าแคส เอ่อแคสของหนักขนาดนี้ก็ได้นะแต่ใส่พวกอร้อยอย่างเงี้ยมันก็ยิงถึงอยู่นะสามแสนนะยิงให้ได้สักสามแสนนะครับผมว่า โอเคเลย แคสอร้อยก็เน้นสเปรย์กับเน้นแบบคีกับคีเมดนะครับ เนี่ยแคสอร้อยไม่จำเป็นจะต้องใส่อันนี้ก็ได้นะแต่ว่า ไปใส่ชิ้นอื่นก็ได้นะมือมือกรงเล็บก็ใช้ได้นะ มือกรงเล็บเนี่ยอาจจะเป็นอร้อยก็ราคาไม่แรงมากก็หน้าหน้ากากเบมบูเนี่ยก็ไม่แรง ส่วนผมนี่ต้อง แล้วแต่คนเรียง status นะผมพวกพวกผมฟอกผมอะไรเงี้ยครับ ผมฟอกแหละ ผมเอ่อพวกผม หมาป่าผมเปาเปาเปาอะไรเงี้ยฮะ เสื้อเกงก็วันแม่อย่างเงี้ย ยิงถึงอยู่นะสามแสนอะ คิดว่านะคิดว่านะ ลองลอง ลองดูอีกรอบดิเอาแบบไม่พลาดเลยนะเนี่ยแบบไม่พลาดเลย ยิง เวลาประมาณนี้นะ ถ้าไม่พลาด สิบเก้าวิ เออ ตาแรกตาสองแกล้งพลาดไง ตอนนี้เอาจริง เออ เออ แบบ แบบให้คนดูมีอะไรดูหน่อย แบบแกล้งพงแกล้งพลาดอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ อันนี้เอาจริงนะ อันนี้เอาจริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก โดนหรือเปล่าไม่รู้นะ นับไปก่อนแล้วเนี่ย ยิงไปนะ อันแน่จะปาดอะดิ เฮ้ย ทำไมไม่โดนอ่ะ ยิงใหม่ ยิงใหม่ stage แรกโคตรดี stage สองพลาดอีกแล้ว <laughs> ช่องนี้ก็จะลงแบบมึนๆหน่อยนะ พูดผิดพูดพุงพูดถูกอะไรก็ว่ากันไปนะเพื่อน อย่าไปถือโทษโกรธกันเด้อ มาลงให้ดูแบบแบบเป็นแนวทางเฉยเผื่อใครแบบว่าเออไม่อยากแบบซื้อโอเวอร์อะไรเงี้ย ก็งบ พงไพงบบวกสิบก็ประมาณ สองพัน นะตีไป สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ บวกลบประมาณนี้ แต่ก็ไปทำ cash เอา ทำ cash meta เอาก็มาเล่นได้นะครับ ยิง สามแสน อะไรเงี้ย อืม ไม่ต้องบวกสิบก็ได้นะ cash meta ก็ใช้แบบบวกบวกเจ็ดก็ได้นะครับ สามส่วนฟ็อกเจน มือเท้าชาโด บวกเจ็ดออปกติอะไรเงี้ยครับ อืม ก็ลงได้แล้วนะ คิดว่า งบ สองพัน ยิง สามแสนสอง เงี้ย โห ประมาณนี้เลยป่ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ งบ งบ สองพัน นะ แต่ว่า cash ไม่นับแล้วกันนะ นับแค่ normal พอ ใครจะทำตาม ก็ไปทำตามกันได้นะเพื่อน เซตมันก็ยังลงเกฟสี่ได้อยู่นะ แต่ข้อเสียคือมันจะเปลือง เอ่อ มันเปลือง เอส พี หน่อยนะครับ ก็ต้องซื้อยาฟ้ามาเยอะๆนะ อันนี้ยาฟ้าตัวนี้มีกี่เท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูหน่อยนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน มีแสนกว่าขวดนะ ตาฝาดปะวะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน มีแสนสามหมื่นขวดนะครับ ก็ซื้อมาก็ปั๊มรัวๆเลยนะ อย่าไปเสียดงเสียดาย ก็วันนี้ก็มารีวิวเซตพงไพรให้ดูแล้วนะครับเพื่อนว่าเอองบประมาณ สองพัน บวกสิบนะพงไพรสองพัน ถึง สองพันสอง สองพันห้าร้อย แล้วกันเออ ประมาณนี้แต่แคสนี่ ลองลองบิวเอานะเพื่อน ลองบิวเอาแต่นี่แคสแคสหนักไปหน่อย มันก็เลยยิงประมาณนี้ โอเคถ้ายังไงก็ไปทำตามก็ได้นะครับก็วันนี้ก็รีวิวเซตพงไพรไว้ประมาณนี้นะเพื่อนพงไพรลงเกฟสี่ ก็ พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะเพื่อน <laughs> ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ มีอะไรจะสอบถามเรื่องทำโครงทำของอะไรอย่างนี้ก็ทักทักมาได้นะ ทัก Facebook ส่วนตัวมาก็ได้ครับ เดี๋ยวช่วยดูให้นะ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไปละครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากครับ